อ่ะ recheck SD ก่อน ว่าจะพา sell สักหนึ่ง ดีไหมนะดีไหมนะ limit ดีกว่า limit ดีกว่า เดี๋ยวตั้งเป็น sell limit
กินเลยอ่ะ
37.5 SL 300 จุดพอ เอา buffer มาเทรดพอ เรา TP โลภเหมือนกันนะ 500 จุดก็ 32อ่ะตั้งไปก่อนหลอกเจ้าไปก่อน มาจ้ะ มาจ้ะ ฟ้าแล้วจ้ะ มาแล้วนะคะ
ลงแล้ว
34 แล้วนะ ใครเก็บ 500 ตั้ง 32 ได้เลยค่ะ ใครเก็บ 500 จุดตั้ง 32 นะคะ 300 จุดแล้วนะจ๊ะ SD เพื่อนรักมันถูกต้อง 33 แล้วทุกคน มาแล้ว 400 จุดแล้ว คั่นหน้าทุนได้เลย คั่นหน้าทุนได้เลยค่ะ คั่นบางๆได้เลย TP 31 ค่ะ มันจะติด 32 นิดนึงนะ ใครจะเก็บก่อน 32 ไม่ว่ากัน เด้งไปกินหน้าทุนหรือเปล่า 400 จุดของเรา มันติดโซนมันติดไส้เดิม
โดดเล ย
ตั้งหน้าทุนไปก่อนไม่โดดนะ เรามี buffer แล้วเราอย่าไปหยอง
ไม่มีเป็นไม่ไปไหน
เรามี buffer แล้วทุกคนปุ๊บ
โอ้โหเฮ้ยถึงแล้ว
อุ้ย ไปแล้วไปแล้ว
32
เรียบร้อย TP 31 ค่ะ รอบนี้ 600 จุดนะคะ เรียบร้อย เคลียร์ค่ะ